สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chayanism Channel นะคะ สำหรับวันนี้แอมจะพาทุกคนนะคะ วาดภาพยีราฟค่ะ เริ่มต้นจาก การวาดส่วนหัวก่อนนะคะ เราใช้เป็น วงรีนะคะ วงรี จากนั้นนะคะ เติม ส่วนที่เป็นปากค่ะ ใส่เป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นจมูกนะคะ ใส่เป็นวงรีซ้อนกันเหมือนเดิม ปากค่ะ กลับมาที่ดวงตานะคะ แบเงาค่ะ ใส่เส้นซ้อนเข้าไปอีกนิดนึงสำหรับส่วนของจมูกนะคะ เติมดวงตาให้สมบูรณ์ อันนี้เป็นส่วนของใบหน้าเขานะคะ จากนั้นเราไปในส่วนของหูด้านข้างเลยค่ะ เราเติมเส้นซ้อนเข้าไปอีกนิดนึง อ่า อันนี้เป็น เข่าด้านบนนะคะ แบบนี้ อันนี้เราจะได้ในส่วนของอ่าหน้าเขาละ จากนั้นเราเติมส่วนของอ่าคอค่ะ จะใช้เป็นเส้น คู่ลงมาแบบนี้นะคะ ยาวนิดนึงเจ้ายีราฟ คอยาวนิดนึงนะคะ จะเป็นช่วงลำตัวเรากะขนาดคร่าวๆนะคะ นี่จะเป็นส่วนของอ่า ขาด้านข้างค่ะ ขาด้านล่าง ขาหลังนะคะ อันนี้ขาด้านหน้าค่ะ อ่าเรายังไม่ต้องลบเส้นอื่นออกนะคะ ได้แล้วค่ะ เจ้ายีราฟของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่ภาพถัดไปนะคะ